วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการดูล็อบสเตอร์นะครับ เพศผู้หรือเพศเมียนะครับ เพศไหนนะครับ เหมาะสำหรับทำอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามดูอ่ะมาเข้ามาครับ ที่ดูนะครับ ล็อบสเตอร์เนาะมันจะมีความแตกต่างกันระหว่างสองอันนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมีย นะครับ ตัวเมียนี่คือจะมีตัวขาเล็กๆอ่าจะไม่แข็งนะครับ อยู่ตรงข้อสุดท้ายตรงนี้อ่ะซูมเข้าไปอันนี้นะ ข้อสุดท้ายตรงนี้จะเป็นเล็กๆนะครับ แล้วก็จะนิ่มจะไม่แข็งนะครับ อันนี้เห็นเนาะอ่านะครับ ถัดมานะครับ มาดูตัวผู้กัน ถ้าตัวผู้นะครับ อันนี้จะขยับขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะชัดเจนแล้วก็แข็งมาก จะจะไม่ใช่ถุงน้ำจะเป็นเหมือนกล้ามนะครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยครับโหยังดิ้นอยู่เลย เนี่ยครับ จะแข็งๆนะครับ ตัวผู้ สังเกตเห็นนะครับ อันนี้ เนาะ ถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียต่างกันตรงนี้หนึ่ง ที่สองนะครับ <coughs> อันที่สองก็คือลำตัวนะครับ ระหว่างสองอันเนี่ย ลำตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวเมีย ลำตัวก็จะป้อมๆนะครับ อันนี้เหมือนกับกลมๆมารูปลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ เนี่ยซูมเข้ามานะ อันนี้ก็จะนะครับ จะเรียวตรงไปอย่างนี้นะครับ จะตรงนะครับ ลักษณะตรงถ้าลำตัวเนาะ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะป้อมๆ ป้อมๆ เหตุผลที่มันป้อมก็คือตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะเอาไว้เก็บ เก็บไข่เวลาออกไข่อย่างเงี้ยมันจะหุบเข้านิดนึงนะครับลำตัวเลยป้อมนะครับ สามนะครับ การสังเกตล็อบสเตอร์ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็คือแผ่นหางนะครับ ถ้าแผ่นหางสังเกตดูนะครับ ของตัวเมียเนาะ ตัวเมียมันจะ ป้อมๆแล้วก็อ้วนๆหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับอ้วนๆหน่อย นะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้สำหรับว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของตัวผู้นะครับ อันนี้จะแบน แบนแล้วก็สีนะครับ ค่อนข้างจะเข้มกว่าของตัวเมีย เพราะว่าหนึ่งในการที่แบบพบเจอศัตรูนะครับ หรือว่าคู่ต่อสู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกับ คล้ายๆเป็นสีเอาไว้เป็นลักษณะข่มคู่คู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ อันนี้จะแบนกว่าชัดเจนนะครับ อันนี้จะออกป้อมๆหน่อยใช่ไหมครับเนี่ยนะครับสอง ก็สังเกต แล้วก็ถ้าล็อบสเตอร์นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนี่ครับ ก็คือเนื้อเขานะครับ เหมาะที่จะทำเป็น อาหารที่เป็นพวกอาหารสุกอาหารร้อนนะครับ ก็คือนะครับ ไว้ทำซุปนะครับ หรือว่าทำสเต็กทำ หม้อไฟต่างๆนะครับ เพราะว่าเนื้อเนื้อเขาจะไม่แน่นมากนะครับ มวลเนื้อจะไม่แน่นมาก แล้วก็เวลาทำเมนูต่างๆนะครับ เนื้อจะหวานนะครับ ส่วนล็อบสเตอร์ตัวผู้นะครับล็อบสเตอร์ตัวผู้เนี่ยเนื้อจะกล้ามเนื้อนะครับ จะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะนะครับ เนื้อจะแข็งหน่อย เหมาะสำหรับทำเป็นซาชิมิ เหมาะสำหรับทำเป็นซาชิมิหรือว่าประเภทดิบหรือว่าประมาณ ทำเป็น สลัดทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ไม่ต้องใช้ปรุงมาก เนาะเพราะว่าถ้าปรุงมากนะครับอันนี้เนื้อจะเสียแล้วก็ อันนี้จะได้รสชาติของล็อบสเตอร์เต็มๆนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับที่นะครับสนใจหรือว่าอยากมาลองว่าล็อบสเตอร์ชนิดไหนตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อร่อยมากกว่ากันเนื้ออันไหน รสสัมผัสดีกว่ากันนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ฮอนโมโนซูชินะครับสาขาทองหล่อซอยยี่สิบสามเนี่ยนะครับฮอนโมโนซูชินะครับ ได้ลองแล้วถ้าสมมุติว่าลองแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปผมได้เลย ขอบคุณมากครับ